และที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ ไม่ใช่ต้นโสนแต่อย่างใด แต่มันคือต้นสโหนนะครับ ต้นสโหนเนี่ยมีชื่อวิทยาศาสตร์แว่ เอ้ย ว่า เอ้ย ถูกแล้วว่า Serbernia javanica นะครับ เป็นพืชอยู่ในกลุ่มของเฟอร์เบซีหรือพืชตระกูลถั่วฝักนั่นเองนะครับ ดอกมันก็คล้ายๆดอกถั่วนะครับ ส่วนฝักก็คล้ายๆฝักถั่วนั่นเอง โดยใบของมันนะครับจะเป็นใบลักษณะที่เป็นใบประกอบเนาะเป็นใบเล็กๆเรียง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 กันนะครับ และมันก็จะมีลักษณะพิเศษที่ผมอยากให้รู้จักไว้นะครับ ก็คือเรียกว่าเป็น Nyctinastic movement นะครับ ก็คือเป็นการปิดใบตอนกลางคืนนั่นเองเนาะกลางวันเนี่ยมันจะกางใบนะครับ กลางคืนมันก็จะปิด ซึ่งประโยชน์เนี่ยก็มีมากมายเลย หลักๆก็คือช่วยลดการคายน้ำนะครับ แล้วก็ช่วยลดพื้นที่ผิวทำให้เวลามันเจอลมเจอฝนตอนกลางคืนเนี่ย มันก็จะได้รับความเสียหายน้อยลงนั่นเอง โดย Nyctinastic movement นะครับ นอกจากจะเจอกับต้นสโนแล้วเนี่ย ต้นมะขาม ต้นจามจุรี แล้วก็พืชตระกูลถั่วหลายอันนะครับ ก็จะมีพฤติกรรมแบบนี้เหมือนกันเนาะ เรียกว่าพฤติกรรมได้ไหม ได้มั้ง ได้แหละ ได้ปะวะ ได้ไหมนะ ได้ปะวะ แต่ว่ามันหุบดีนะเนี่ย ลองดูดิ มันหุบแบบสนิทเลยนะครับ โดยต้นที่ส่วนใหญ่เราจะรู้จักกันที่มันหุบได้ใบทันทีแบบหุบแตะปุ๊บหุบปั๊บคือต้นมายาลาบเนาะ อันนั้นก็มีลักษณะพฤติกรรมคล้ายๆแบบนี้เหมือนกันนะครับ แต่อันนี้เขาเรียกว่า Nyctinastic movement นะครับ ก็จะมีภาพให้ดูนะไปดูภาพกันเลยนะครับ ของต้นสโหนแล้วก็มีต้นมะขามให้ดูด้วย การที่มันเป็นพืชตระกูลถั่วนะครับ ก็คือดีอย่างหนึ่ง ก็คือพืชตระกูลถั่วเนี่ยจะมีแบคทีเรียไรโซเบียมเนาะอยู่ในปมรากถั่ว มันก็จะช่วยปรับดินนะครับให้มีไนโตรเจนเพิ่มขึ้นได้ด้วยนะครับ ลักษณะเหมือนต้นปอเทืองนั่นเองนะครับ ถั่ว เห็นหน้าไหมเนี่ย ถั่วนะครับเป็นพืชใบเลี้ยงคู่เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีรากอะไรครับ ราก ถูกต้องครับ รากแก้ว บางคนบอกกูยังไม่ตอบเลย อ่า ดึงดู นี่ นี่นะครับ เราไม่เห็นรากแก้วหรอก แต่ว่าสิ่งที่เห็นได้น่าจะเป็นปมรากถั่วนะครับ เห็นปมรากถั่วไหม เห็นปะ เห็นไหม เห็นหนอนด้วยดิ อ๊ะ